สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArtRock นะครับ ก็วันนี้เราจะลองมาโหลดแพ็คปลั๊กอิน คนที่ทำปลั๊กอินนี้ก็คือน้องการนะครับ จากช่อง YouTube KZ Thailand นะครับ ก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับ แล้วก็พี่ตูนก็ไลฟ์อยู่ตรงนั้นด้วย ใครอยากเล่นกับพี่ตูนก็ไปเล่นได้ที่ช่อง KZ Thailand นะ ขอแนะนำเพจ Over Top Up รับเติมเกม Mini World และเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาถูกสะดวกและปลอดภัยสุดๆ สนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย เขาก็จะบอกว่าในแพ็คมีเครื่องดนตรี 6-7 ชนิด สามารถเล่นได้จริง ทดลองใช้แล้ว สามารถใช้งานในโหมดเอาชีวิตรอด มีเครื่องดนตรีใหม่ที่เกมยังไม่เพิ่มเข้ามาในคลัง ใช้งานได้ craft ง่ายใช้แท่งไม้ 1 อัน และไอเทม 1 ชิ้น craft ในตัวได้เลย คำเตือนเนื่องจากเครื่องมือบางตัวยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาในคลัง เลยอาจมีบั๊กด้านภาษาและการใช้งานครั้งแรก อาจเกิดอาการค้างสักพักเพราะเกมกำลังโหลดไฟล์เสียง หากเกิดอาการค้างให้รอสักครู่แล้วจะกลับมาเป็นปกติเอง นี่นะ เดี๋ยวเรา Copy ID ของน้องการนะครับ UID 2089286 โอเคนะครับ เราลองไปหาดูในรูปบ้านอันนี้ แล้วก็ศูนย์ทรัพยากร ตรงนี้ UID เราใส่เข้าไป นี่เจอแล้วนะครับ KZ Thailand อย่าลืมไปติดตาม YouTube นะ เราต้องหาคำว่า Musical นี่ไงเครื่องดนตรีนะครับ ซึ่งจะมีหลากหลายมาก นี่ โอเคนะ เราโหลดเลยนะ ทำตามเลยนะ วิธีทำก็ทำตามนี้ คัดลอก UID แล้วโหลด แล้วก็กดนำเข้า แล้วก็เข้าสู่เกม เฮ้ย เราจะได้เล่นดนตรีแล้ว เล่นยังไงวะ เดี๋ยวผมเอา เขาบอกว่าคราฟในตัวได้ แต่ว่าเอาค้อนมาหน่อย ค้อนแห่งการสร้างอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง หรือว่าอยู่ในนักพัฒนามีไหม ไม่มีนะ ช่วยทั่วไป เขาบอกว่าต้องใช้กิ่งไม้ใช่ไหม เป็นท่อนไม้แท่งไม้ หาแท่งไม้นะครับทุกคน อยู่ไหนวะ พิมพ์เอาก็ได้นะ แท่งไม้ไม่มีว่ะ เขียนคำว่าไม้ เอ้า ไปไหนล่ะ ไอเทมนี้ไปไหน ไม้หายไปไหน ไอเทมท่อนไม้เราหายไปไหน เฮ้ย หาไม่เจอจริงนะ ท่อน เอ้า ท่อนไม้เราหายวะ เดี๋ยวผมคราฟเป็นท่อนไม้ดู โอเค นี่เมื่อเราคราฟมาแล้ว เราก็ได้ท่อนไม้มาแล้ว เครื่องดนตรีก็จะปรากฏขึ้นมา นี่ 1 2 3 4 5 6 7 เปียโนเราจะขอข้ามนะครับ เพราะว่าเราเคยเล่นไปแล้ว มันมีในเกมอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีพวกนี้ ขลุ่ย กลอง ผมจะคราฟมาอย่างละอัน โอเค แล้วเล่นยังไง เฮ้ย กดค้างไว้ อันนี้คลิกขวาค้างนะ <laughs> ท่าก็เท่ เดี๋ยวฟังเสียงอันนี้ อ๋อ ก็จะเป็นเมโลดี้เดียวกันนะ เมโลดี้เดียวกันเลย อันนี้เสียงยังไง อันนี้ต้องนั่งเล่น <laughs> ท่านั่งน่ารักมากเลย โอเค เราลองกดคำว่าเข้าเล่นฟรี มันคืออะไร อ๋อ เข้าเล่นฟรีก็คือการเล่น อ๋อ เล่นเหมือนเปียโน หมุนจริง เขาบอกว่าจะค้าง โอเค เราก็รอไปก่อนนะครับ มันกำลังโหลดเสียง เสียงปานกลาง เอาปรับยังไงอะ โอเค เสียงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองเครื่องดนตรีอันอื่น แล้วเราลองกดปุ่มนี้ดูนะครับ ว่ามันเป็นปุ่มอะไร เป็นเพลงอะมั้ง เฮ้ย เรามีคลังทรัพยากรเพลงด้วย เฮ้ย เราสามารถเปิดแฟ้มได้ ไม่พร้อมใช้งานสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาต เฮ้ย อนาคตอาจจะเปิดแฟ้มจากโทรศัพท์จากคอมก็ได้นะ อันนี้มีลุ้นนะครับ เราลองเลือกเพลงนี้ดิ นี่อีกเพลงหนึ่ง โอเค เอาเป็นว่าเรารีวิวเครื่องดนตรีแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวใครอยากลองเล่นก็โหลดไปเล่นได้นะครับ สามารถเอา ID ไปโหลด เอา ID ไปโหลดแล้วก็มาเล่นได้นะครับ อันนี้ฟรีนะครับ แต่ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ช่อง KZ Thailand ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย